ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง Positive Thinking by Sing Corporation นะครับสนับสนุนโดย Sing Corporation นะครับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่มอบข้อคิดดีๆให้กับเรานะครับวันนี้เราอยู่กับพี่
พี่พีทครับพี่พีทคามุอิครับผม
ครับพี่พีทคามุยนะครับพี่พีทตื่นแล้วนะครับ
ครับผมเตือนแล้วครับผม
<laughs> นะครับวันนี้ก็ เนื่องด้วยในบรรยากาศที่เราอยู่ในสนามแข่งรถนะครับคลอง 5พี่พีทคิดยังไงกับการซิ่งรถหลังถนนพี่
อืม การซิ่งรถหลังถนนแต่ก่อนก็พูดง่ายๆนะฮะพี่ก็เคยซิ่งรถหลังถนนแต่ด้วยที่เราอาจจะโชคดีมั้งเราไม่ได้ประสบอุบัติเหตุหรืออะไรทั้งนั้นทั้งแหละ
ครับ อืม
เด็กๆทุกวันนี้เยาวชนทุกวันนี้คนที่ชอบขับรถเร็วทุกวันนี้ผมสนับสนุนให้มาแข่งกันมาประลองความเร็วกันที่สนามดีกว่านะฮะสมัยนี้มีกี่สนามแล้วโอ้ยงานทุกเดือนทุกอาทิตย์
เนาะ งาน งาน ใช่มีงานเยอะแยะมากมายนะครับ
นะครับไม่มีเหตุผลใดที่ท่านจะต้องไปแข่งกันหลังถนนแล้ว
อืม
นะครับผมเบื่อวันไหนวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาได้เลยนะฮะหลายๆสนามในกรุงเทพและปริมณฑล
เนาะ ได้ทั้งความปลอดภัยกับตัวเอง
safety
ปลอดภัยกับคนอื่น
ถูกต้องนะฮะ
นะครับเพราะว่าสนามพวกนี้คือเขามีระบบมาตรฐานที่เรียกว่าคือป้องกันถ้าคุณไม่สวมชุดไม่สวมหมวกไม่ให้ลงแข่ง
ห้ามแข่งใช่
หรือว่ารถมาแบบไม่สมประกอบไม่ให้ลงแข่ง
ไม่ได้ครับผม
คือหนึ่งก็มันได้แก่ตัวเราเอง
และถ้าเกิดเหตุขึ้น
อืม
มันมีรถ ambulance นะฮะมีรถมีคอยอำนวยความสะดวกของผู้ที่
มีคอย ช่วยเหลือ อืม เกิดอุบัติเหตุนะครับก็คือถ้าเราไปซิ่งอยู่หลังถนน
ประสบอุบัติเหตุ นะครับผมใช่
นะครับไม่มีใครคอยช่วยเรา
ไม่มีครับดีไม่ดีคุณ
ตำรวจจับอีก
จับตำรวจจับอีกยึดรถอีกนะครับเสียเงินเสียทองติดคุกนะฮะทุกวันนี้ก็ยังไงพี่น้องคนไหนที่สนใจชอบประลองความเร็วมากันได้นะครับ
ใช่ไหม อืม แล้วก็ไม่แน่หรอกคือชีวิตที่คุณแบบว่าคิดว่าจะไปแข่งหลังถนนพอมาซิ่งอยู่บนสนามที่ถูกต้องอ่ะ อาจจะก้าวไปเป็นแบบว่านักแข่งระดับมืออาชีพก็ได้
ถูกต้องและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคุณได้พบปะสังสรรค์นะฮะมิตรไมตรีใหม่ๆในสนามคนที่ชอบอะไรเหมือนคุณนะฮะไม่ต้องไปแข่งกันหรอกครับหลังถนนมาแข่งกันบนสนามดีกว่าผมว่า
อืม ได้แล้วไปเจอไปทักทายกันบนถนนด้วยความว่าเอ้ย
เออสวัสดีไปไหนไปสนาม
รู้จักกันเออนะดีกว่านะครับก็ขอบคุณพี่พีนมากนะครับที่มอบข้อคิดดีๆนะครับแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตาสิงห์นะครับสำหรับ
อย่างนั้นแหละครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆที่มอบข้อคิดดีๆให้กับเราครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Stand up! Stand up! Stand up!
Stand up! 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 This is DJ Leo.
Just like that.
When I move, you move.
Just like that.
When I move, you move.
Just like that.
Hell yeah. Hey, DJ, bring that back.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ตอนนี้เราอยู่กับกลุ่มอะไรคะ GD ใช่ไหมคะ
ดีครับชลบุรีครับผม
ขับชลบุรีพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ครับ ชื่อกอล์ฟครับผม
ชื่อพี่กอล์ฟนะคะนี่ขับมาจากชลบุรีเลยเหรอ
ครับผม
แล้วตอนนี้กลัวไหมแบบว่าเฮ้ยเขาห้ามรถแต่งที่ออกมาวิ่งบนท้องถนนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับส่วนนี้ผมไม่ค่อยได้กลัวครับก็คือเน้นแค่สวยงามอะไรเงี้ยครับไม่ได้เน้นซิ่งอะไรมากครับผม
คือไม่ได้เน้นซิ่งไม่ได้อะไรแล้วคือเราคิดนะว่าเฮ้ยเราอยากจะแต่งรถซิ่งแต่พอออกกฎหมายมาแบบเนี้ยเราเลยไม่กล้า
ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับในมองจากตัวรถก็ธรรมดาธรรมดานิด
คือเรียกว่าเราเป็นคนที่ชอบแต่งภายนอกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไม่ค่อยเน้นความแรงไม่ค่อยเน้นความเร็ว
ใช่ครับ
ไม่ค่อยเน้นอะไรมาบ้างและนี่พี่ขับรถรุ่นอะไรคะ
แจ๊สครับผมแจ๊ส
อ่ะปีไหน
ปี05ครับ
อ่ะใช้มากี่ปีแล้วคะ
4 ปีครับผม
4 ปี จะบอกว่าคันนี้อยู่ชลบุรีเลยใช้ในชีวิตจริงประจำวันทุกๆวันใช่ไหมคะ
ใช้ทุกวันครับผม
แล้วแต่งอะไรมาบ้างคะพี่ใช้มา4 ปีนี่
ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับผมก็มี
อ่ะ
ลงแม็กพีสายยาง AD 08อะไรครับ
ค่ะ
ก็ดูเทพๆนิดนึงก็อาจจะดูภายนอกแล้วก็
อ่ะ หันหน้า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 
<laughs> ครับ
อ่ะ
ก็ดูข้างนอกก็พอที่จะสวยงามนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นคนที่ชอบแต่งรถสไตล์สวยงามแบบนี้มากกว่าแล้วภายในทำอะไรมาบ้างคะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็ใส่เอ็กบาร์นิดนึงแล้วก็ลงเบาะสตาร์เดียนั่งลำบากนิดนึงแต่ก็ดูสวยงามครับผม
อ่ะ นั่งลำบาก ทำไมถึงชอบอ่ะทำไมถึงชอบรถนั่งลำบาก
ก็ดูแล้วมันขับยากดีครับผม
อ๋อก็คือเหมือนแบบว่าเป็นดีไซน์ที่ตัวเองชอบอะไรที่ลำบากลำบากไงคิดว่ามันสนุกคิดว่ามันแบบท้าทายใช่ไหมคือรถปกติมีสี่เบาะนั่งสบายมากเบาะดูดีๆก็ไปเอาเบาะมันออกแล้วก็ไปตีบาร์
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ครับ ครับผม
อ๋อก็เรียกว่าเป็นแนวแต่งแนวไหนคะแต่งแบบนี้
ก็จะมองครับผมจะมองว่าซิ่งก็ซิ่งอะครับก็จะมองแบบสวยงามก็คือก็สวยๆเลยครับ
ตามใจฉัน อ่ะ สวยงามสวยเลยรถใครใครก็ต้องชมว่าสวยดิพี่โอ้ยอันนั้นมันเรื่องแพ้เราอยู่แล้วหนูยังชมว่าหนูสวยทุกวันเลยขนาดใครบอกว่าหนูไม่สวยหนูยังบอกว่าหนูสวยหนูยังเถียงเลยนะอ่ะแล้วก็เครื่องได้ทำอะไรมาบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมคือเดิม
เรียกว่าเป็นเครื่องเดิมๆแต่เราเน้นแต่งภายในแล้วก็แต่งภายนอกสลูปนี่ก็คือเจาะเพิ่มมา
ๆอ๋อไม่ได้เจาะครับคือติดหลอกไว้เฉยครับเพื่อความสวยงามครับ
อ๋อเพื่อความสวยงามอันนี้ก็ติดหลอกจริงๆไม่ได้เจาะเหรอ
ไม่ได้เจาะครับไม่กล้าเจาะครับกลัวน้ำรั่วครับ
ทำไมอ่ะกลัวมันเป็นสนิมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อชลบุรีนี่นะฝนตกหนัก
ครับฝนตกหนักครับมันอยู่ใกล้ทะเลครับพอดีอากาศมันจะฝนตกบ่อยเกือบทุกวัน
อันนี้เรื่องจริงหรือมุกเนี่ย
มุกครับ
อ๋อโอเคค่ะยังไงขอบคุณพี่มากนะคะขอบคุณค่ะก็เรียกว่ามาไกลจากชลบุรีเลยทีเดียวค่ะ
Bitches be like. Bitches be like.
ค่ะนี่เลยค่ะเราอยู่กลุ่ม GD สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากไหนคะนี่
เป็น GD Jazz ขับบางนาครับ
บางนาก็เรียกว่าไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลครับ
ปกติได้ออก meeting ขับบ่อยไหมคะเพราะว่าเห็นที่บางนาก็ชอบจัดพวก meeting ขับแบบนี้เหมือนกัน
บ่อยครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้คือถ้าเกิดมีทริปเกี่ยวกับเราก็เน้นในเรื่องของการทำบุญด้วยครับในบ้านเด็กกำพร้าบ้านอะไรที่ครับ
ค่ะ อ๋อที่ไหนอะคะพี่
ส่วนใหญ่ก็แถบชลบุรีครับ
อ๋อ
จะไปแถบชลบุรีอยุธยา
ทำไมอยู่บางนาไปถึงชลบุรีเลย
ก็เราก็รวมกลุ่มรถซิ่งต่างๆแล้วก็รวมขับต่างๆเราก็ไปโพสต์ใน Facebook ครับว่ามีการที่เราจะไป
อ่า
meeting กันนะเกี่ยวกับการทำบุญทุกคนก็จะร่วมมือร่วมใจกันเข้ามาทำครับ
อืม แล้วคือไปทำกันยังไงอะพี่รวบรวมเงินหรือว่าบริจาคเป็นสิ่งของ
จริงๆจุดประสงค์เราไม่เน้นเงินครับเน้นเป็นสิ่งของครับผม
อ่ะ เน้นเป็นสิ่งของไปทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะคะทำกิจกรรมอะไรบ้างคะเวลาที่ไป
ใช่ ทำกิจกรรมใช่ครับ ทำกิจกรรมก็เราจะมีล่วงหน้าก่อนประมาณ1 เดือนครับเพื่อที่จะมีการเตรียมการเกี่ยวกับของแล้วก็การจัดเตรียมแล้วก็แจ้งในส่วนของพื้นฐานสถานที่เขา
อ่ะ ค่ะ อ่า
ว่าเราจะไปณวันนี้นะณตอนนี้ให้เตรียมเด็กๆเอาไว้
เวลานี้แบบนี้เราจะเอาอาหารอะไรไปบ้างจะนำสิ่งของสิ่งไหนไปบริจาคบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าที่สถานสงเคราะห์อันนั้นได้ขาดเหลืออะไรบ้างแบบนี้ใช่ไหมคะก็เรียกว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าส่งเสริมนะคะน่าสนับสนุนก็เรียกว่าไม่ใช่แก๊งที่ชอบแต่งรถไม่ใช่แก๊งรถซิ่งอย่างเดียว
ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ คือถ้าพวกผมจะแข่งรถก็คือแข่งในท้องสนามครับจะไม่มีไปแข่งปิดถนนแข่งไม่มี
อ่า ไม่ได้เป็นแบบหลังถนนอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมอ๋อก็เรียกว่า
ครับใช่ใช่
ถูกต้องตามกฎหมายทุกๆอย่างนะอ่ะและเครียดไหมว่ามีปัญหาอะไรไหมที่แบบว่าตอนนี้กฎหมายออกมาใหม่ว่าห้ามแต่งรถ
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วจุดประสงค์ของพวกเราคือรักในการที่จะแต่งรถมากกว่าฮะคือใน
อ่า
ในคำศัพท์ของเราที่เราเรียกกันคือคำว่ารถซิ่งแต่คน
คำศัพท์ของเราที่เราเรียกกันคือคำว่ารถซิ่งแต่คนทั่วไปก็
ค่ะ
ทั่วไปก็จะมองว่าคือคำว่ารถซิ่งนี่ก็คือ
จะมองว่า คือคำว่ารถซิ่งนี่ก็คือการ
คือรวมไปหมดเลย
ขับรถเร็วการ
การขับรถเร็วการ
อ่า
ปาดซ้ายขวา
หลังถนนอะไรแบบนี้
ฮะแต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วคือการรักรถแต่งรถมากกว่า
ก็เรียกว่ามันมีบางกลุ่มที่แยกออกไปไงคือปกติอะที่เราเห็นนะรถซิ่งคือจะเป็นแบบซิ่งกวนเมืองซิ่งก่อกวนอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ
ใช่ คือถาม ใช่ครับแต่ว่าคือถามว่ามีไหมมีฮะมีครับแต่ว่าในสัดส่วนตรงนี้คือผมว่าก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งแต่อย่างกลุ่มของพวกผมคือรักในการที่จะทำรถทำกลุ่มรถขึ้นมาแล้วก็ไอ้ที่ทำกลุ่มรถมาเนี่ยก็มีคนบางคนที่มีเงินแต่ว่าแต่งรถไม่เป็น
อ่า อ่า อื ม อ่า
ก็จะมาอาศัยกลุ่มพวกเราในขอคำปรึกษาในการแต่งด้วยอะไรด้วยครับ
รวมกัน อืม ค่ะและพี่เข้ามาอยู่ในกลุ่ม GD นี่นานหรือยังคะ
น่าอยู่ของกลุ่ม GD ผมอยู่ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ
อ๋อก็เรียกว่ารักจริงๆกลุ่มนี้ก่อตั้งขึ้นมากี่ปีแล้วคะ
ก่อตั้งน่าจะมี6 ปีขึ้นครับ
6 ปีขึ้นอ่ะเข้ามาเรื่องรถพี่ดีกว่ารถพี่รุ่นไหนปีไหนคะ
ครับ ครับผม เป็น JAZZ GD ปี 04 ครับ
อ่า
แล้วก็แปลงทั้งหน้าและท้ายเป็นตัวปี 07 เป็น minor change ครับ
ก็เรียกว่าเป็นโฉมใหม่อะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วต้องถามกันเลยใช้จริงๆใช้มากี่ปีแล้วคะ
ครับ ของผมอยู่กับคันนี้มา5 ปีครึ่งครับ
ทำอะไรไปบ้างคะ
โอ้โห <laughs> ก็มี
ไม่ต้องขยับหน้าหนูพี่เดี๋ยวออกกล้องไม่หล่อนี่เน้นมองกล้องหน่อย
ก็มีใส่ฝาคาร์บอนมานะครับแล้วก็ฝาท้ายคาร์บอนมาแล้วก็ใส่แม็ก
ค่ะ อ่า
BBS BS1 แล้วก็ยางเป็นยางขนาดเล็กหน่อยนะครับ 195 45 นะ
ค่ะ ค่ะ ทำไมถึงชอบขับรถยางขนาดเล็กอะคะ
ครับ ผมว่ามันให้ความเร้าใจในการเลื้อยขึ้นเนินหรือว่าขึ้นสะพานมันดู
อ๋อมันดูตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ครับ
มันดูน่าค้นหามากกว่าเปรียบเสมือนผู้หญิงเปรียบเสมือนผู้หญิงแบบไหนอะคะ
ใช่ น่าจะเป็นผู้หญิงที่จี๊ดจ๊าดหน่อยฮะ
อ๋อค่อนข้างจิตใจ
<laughs> ใช่ใช่
เปรี้ยวๆหน้าแบบว่าโฉบเฉี่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะแล้วภายในทำอะไรมาบ้างคะ
ใช่ครับ ภายในก็มีเบาะครับ Recaro ครับแล้วก็
ทำไมใส่ข้างเดียวอ่ะ
คนข้างๆเขาลุกขึ้นลำบากฮะ
อ๋อแก่แล้วอ๋อจะบอกว่า
<laughs> ยังฮะยังแต่โดนบ่นนิดหน่อยฮะ
อ๋อยังไม่แก่ยังไม่แก่ อ๋อ
ครับ
ก็เลยแบบว่าไม่โดนต้องยอมนะเอออันนี้ก็ยอมเขาได้เนาะอ่ะแล้วทำอะไรไปเพิ่มอีกคะ
ต้องยอมครับว่าข้างเดียวดีกว่า ครับ ภายในก็มี X bar ครับแล้วก็มี
อ่ะ
ตัวกระจกมองหลังซูมครับแล้วก็มีชุดเครื่องเสียงนิดหน่อยครับ
ค่ะ ตัวเครื่องได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เครื่องมีแต่กองเปลือยครับเดิมๆครับไม่ได้มีอะไรเติม
ก็เรียกว่าทีมสไตล์การตกแต่งรถพี่นี่ก็ถือว่าเป็นแบบว่าเน้นภายนอกเน้นสวยงามเน้นโฉบเฉี่ยวและไฮไลท์เด็ดๆของรถพี่ที่คิดว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันเนี้ยเป็นไฮไลท์เด็ดๆของรถตัวเองแล้วคืออะไรคะ
ผมว่าความเตี้ยครับ
อ่าเหมือนคนเลย
ครับจุดประสงค์คือความเตี้ยครับคือความเตี้ยของตัวรถซะมากกว่าคือชอบครับชอบรถเตี้ย
เออนะ ค่ะ
ครับ
แล้วชอบผู้หญิงเตี้ยไหม
ผู้หญิงต้องตัวเท่าๆกันนะมันจะ
อ๋อโอเคค่ะก็เรียกว่า
smooth ครับ ครับผม
มีอะไรถึงจะฝากถึงคนที่แบบว่าอยากจะเข้ากลุ่มนี้หรือว่าอยากจะอยู่ในกลุ่ม GD และยังไม่เคยเข้ามาสัมผัสอะไรอย่างนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงพวกเขาไหมคะ
ก็ถ้าเกิ
มองกล้องค่ะ
ดรักในการแต่งรถและชอบในการแต่งรถเนี่ยเชิญเข้ามาได้เลยครับผมเพราะว่าทางกลุ่มพวกเราก็ยินดีที่จะรับทุกๆท่านมานะครับและมาร่วมพูดคุยปรึกษากันเรื่องการแต่งรถเรื่องอะไรใช่ครับเรายินดีทุกๆท่านเลยครับ
อ่ะ ค่ะ แต่งรถ ก็เรียกว่าเข้ามาใน
ครับ
Facebook เลยฝาก Facebook หน่อยสิคะ
ครับ Facebook เป็น บางนาทีม 2011 ครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่มากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
This is DJ Leo.